อ่าโอเคครับ ก็สวัสดีครับ อยู่กับผม Plern Zone ครับ อยู่กันในเกมสก้ากันต่อนะครับอยู่กัน เก้าหกสี่ ครับก็จะเริ่มคลิปรบกวนทุกคนฝากกดไลค์กดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันครับ แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามคลิปผ่านส่วนของเพจได้เลยครับที่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะฮะแล้วก็สำหรับท่านใดที่อาจจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับ อีกช่องทางนึงคือการกด Super Thanks คุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดเช่นกันเมื่อพร้อมแล้วไปดูกันนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะฮะที่รับชมคลิป Plern Zone แล้วยังไม่กดติดตามรบกวนกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็เป้าหมายเราก็มุ่งสู่ สี่หมื่น Subscribe ในเร็วๆนี้ครับ อ่ะลุยกันต่อนะฮะตรงนี้ กิจกรรมเนี่ยรีวิวไปแล้วนะครับ ไอที่เป็นบัตรแฟชั่น ชุดแฟชั่นแลกหนังสือกราดอนนะผมบอกเลยว่าถ้าสายฟรีให้แลกไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปไม่ต้องไปเขียมนะ เขาทำมาเพื่อให้เราแลกอยู่แล้วนะครับ แลกเลยนะครับ แนะนำชุดละร้อยหกสิบเลยนะครับ หนังสือกราดอนนะ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ ช่วยคุณได้นะครับ สองชุดเนี่ยสายฟรีเนี่ย รับไปเลยสามร้อยยี่นะฮะ เออ กดพาร์ทได้เพิ่มอีกบานเบอร์นะครับผมบอกก่อนเลยว่าคุ้มนะฮะ ของไม่ถามว่าผมเองอยากแลกไหมแลกนะ ผมจะแลกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมขายชุดหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มทีเดียวนะฮะ อ่ะโอเค ตามนี้เลยนะฮะ ปึ้ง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 อ้าวเฮ้ยสองร้อยหกสิบนะ ยังไม่ใช้หรอกครับ ใช้ไหมเอ้ยใช้เลยสี่ล้านแปดแล้วนะครับสี่ล้านแปดแล้วนะครับ ตอนนี้พลังสี่ล้านแปดแล้วนะครับ จะห้าล้านแล้ว ตั้งเป้าไว้ว่าเลเวลแปดสิบจะพลังห้าล้านนะ แต่ถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับ ค่อยว่ากันใหม่โอเค อ่ะตามนี้เลยนะครับ เพชรมีอยู่ประมาณ สี่พัน กว่า จี วี จี ตกปลา บอสยูเนียน ไม่มีอะไร ร้านค้าก็แค่ซื้อนี่ไง บัตรปิกาชู อ่ะเรียบร้อย มาจัดไปครับ อือหือไอ้ทีมนี้แข็งแกร่งอยู่นะครับ ต้องระวังให้ดีนะ <laughs> ชื่อ อุ้ยแต่ห้าล้านเนี่ย พลังเยอะมากที่ผมบอกแข็งแกร่งนะ ผมเคยเจอแล้วครั้งหนึ่ง เฮ้ย ชนะเฉยเลย <laughs> โคตรฟุกเลย เฮ้ย วันก่อนยังสู้แพ้อยู่เลย ผมจำได้ว่าผมสู้ก็แพ้เขาอยู่นะ อันดับเจ็ดไหม คะแนนสี่ร้อยกว่าคนน้อยโหอันดับหนึ่งสายเขียวเขากดเพชรแน่เลย เอาเพชรไปลงอย่างอื่นดีกว่าไหม ว่าลงตรงนี้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่หรอก อ่ะไป ชนะเว้ยชิวๆโอ้ทีมผสมผม auto ดีนะคือผมจะบอกว่าสามตัวนี้ auto โคตรดี คือขอแค่มียูโนกับ โฮโออยู่ในทีมอะ แม่ง auto โคตรดีนะครับ จริงๆไอ้ที่ผมผมพูดจริงๆว่าลองมาหลายคนละไอ้ลองมาหลาย หลายรอบแล้วนะครับเวลาไปสู้เนาะมัน auto ดีจริงๆสามตัวเนี้ยไปลองดูได้ นะครับใช้ตีบอสโลกตีวุ่นวายก็ได้นะครับเบื้องต้นนะไม่ไม่ใช่ว่า late game นะ โอเคตามนี้เลยครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อนะครับ เราจะไปลงหมวดสำคัญสำคัญก็พอนะเดี๋ยวผมจะไปดูคือผมไม่แน่ใจว่า โอ้เสียดายว่าผมก็ไม่ไม่ได้เล่นบัตรชุดแฟชั่นมาสะสมมาก่อนหน้านี้เนาะ ตอนนี้บัตรแฟชั่นผมขาดชุดหนึ่งว่ะถ้าแลกได้ก็แลกได้แค่ร้อยสิบนะครับ เสียดายเหมือนกันนะถ้าแลกได้ก็ใจอยากจะได้ทั้งหมดเนี่ย เอ้ยผมกดกลับว่าอยู่นี่ยังวะจำไม่ได้นะครับขอดูกันแป๊บนึง โอเคเรียบร้อย อ่ะ step ตรงนี้เนี่ยจบแล้วนะครับเดี๋ยว เรามาเคลียร์ตรงอื่นกันต่อนะฮะตรงนี้ เพชรก็มีนิดเดียวไม่ได้เยอะเลยนะครับเพชรน้อยมาก เดี๋ยวจะไปลงเสาเลยแล้วกันนะครับให้ไว แต่ว่าก่อนที่จะไปลงเสาเนี่ยนะครับ เราจะอัพ skill ก่อนนะฮะ เรจีไอนี่จะล้านสามแล้วนะครับ อ่ะเรา ไปลุยเสาท้องฟ้ากัน ภาวนาเหอะให้ชั้นร้อยเจ็ดสิบ มีชุดแฟร์ อ่ะไปเสียดายไม่ได้เล่นไว้ตั้งแต่แรกไง เจ็บใจเจ็บใจ กาเบียส โอโอเนี่ยเอาลงไปดิ อ่ะสู้ได้สบายสบาย อ่ะภาวนาให้ร้อยเจ็ดสิบหกถึงร้อยแปดสิบมีชุดแฟร์หลงเหลือมาชุดหนึ่งแล้วกัน มันจะมีแจกตรงนี้อีกชุดหนึ่งนะครับผมจะไม่ผิดถ้าจะไม่ผิดนะจะมีอีกชุดหนึ่ง ถ้าเราเล่น เสาท้องฟ้าเราสองร้อยชั้นอ่ะเราจะได้ชุดแฟร์ทั้งหมดสองชุดนะครับทั้งเสื้อกางเกง มันจะเอาไว้แลกกิจกรรมตอนนี้เลยนะ ต้องรีบเล่นนะฮะเดี๋ยวมันจะต้องรีบเคลียร์นะครับ เชื่อผมนะฮะสายฟรีแลกไปเลยไม่ต้องไม่ต้องเสียดาย ผมจะบอกว่าสายฟรีเนี่ยชุดแฟชั่นสายฟรีสองชุดเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะแทบจะไม่ช่วยอะไรเลยพลังไม่ได้เพิ่มเยอะ มันไม่เหมือนกับชุดแฟชั่นที่เขาเติม วี พี นะมันคนละเรื่องกัน เพราะนั้นเองเนี่ย แลกดีกว่านะครับเพราะว่าใครเพราะว่าผมว่าหลายๆคนน่าจะพลาดมหกรรมหนังสือกราดอน ประมาณเก้าร้อยชิ้นก่อนอันนี้ไปแล้วเนาะ รอบนี้อย่าพลาดละกันสามร้อยยี่สิบนะไม่ใช่น้อยๆนะครับ เหมือนกดพาร์ทเป็นเดือนเลยนะ แล้วรวมกับพาร์ทเดือนนี้อีกนะครับใครที่เติมพาร์ทเดือนนี้อีกประมาณแปดร้อยกว่าชิ้นก็เป็นเกือบพันสองร้อยอ่ะ ผมมองว่ามันคุ้มนะครับ เวลาเราจะไปใช้ อ่าซื้อของเทพ ซื้อของอัปเกรดโปเกมอนเทพ หรือไว้ได้โปเกมอนเทพมันดูคุ้มกว่านะฮะ อันนี้พูดแนะนำเลยนะ เพราะว่า ลองมากับตัวครับ ไม่รู้สิว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะ แต่ว่านั่นแหละ เราก็แนะนำกันทุกคลิปอะ คือในปั้นไอดีใหม่ผมก็จะพยายามพูดเรื่องที่มันควรจะทำให้ทุกคนได้รับทราบกันนะ เอาละเรียบร้อย มาไหมบัตร เฮ้ยบัตรแม่งไม่มาว่ะ มาเหอะบัตรอะเฮ้ย เมื่อไรผมยังมีเวลาเล่นวันนี้อีกห้าโอเค ต้องลุ้นดูอะครับว่า มันจะไป drop ไม่ใช่แม่งไป drop ด่านที่ร้อยเก้าสิบนี่เซ็งเลยนะ <laughs> ใส่ต้องมีใช้เพชรกันสักหน่อย คือถ้าให้เลือกระหว่างปั๊มแซด กับหนังสือผมเอาหนังสือนะ ปั๊มแซดเดี๋ยวผมไปหาเอาก็ได้ คือถ้าเกิดว่าผมจะต้องเอาเพชรมาใช้ reset เสาท้องฟ้า แล้วเพื่อจะฟาร์มหาเสร็จ ไอ้พวกบัตรแฟชั่นก็ผมก็จะยอมนะ ผมว่ามันก็น่าจะสุ่มเสี่ยง น่าจะเสี่ยงที่จะได้มาเป็นครอบครองดีกว่านะ ตอนนี้ผมมีหนังสือเยอะละ ห้าร้อยกว่าชิ้น ถ้าได้มานี้ก็เป็น แปดเก้าร้อย แล้ว part สิ้นเดือนอีก โอ้โห ไม่อยากจะคิดเลย จบเดือนนี้มีหนังสือเป็นพัน คือผมอาจจะเก็บหนังสือเอาไว้นะครับ หกร้อยชิ้นนะครับ ประมาณ หกร้อยชิ้นเนาะ เพราะว่าเอาไว้ทำ black นะฮะ ส่วนไว้ไว้คิวเลมผมมีครบแล้วนะครับ ก็คือวัตถุดิบในการทำไว้คิวเลมนะคือมีครบแล้ว รอแค่ว่ากิจกรรมมันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ผมก็จะแลกได้ทั้งทำ master เลยอะทีเดียวนะฮะ ก็ผมแลกสติกเกอร์แลกอะไรมาครบแล้วนะครับ อ่ะโอเค เพราะฉะนั้นเองก็นั่นแหละ ผมแค่หาของอัพ black จริงๆ หมดสิ้นเดือนนี้ผมก็จะมีของอัพแบ็คคิวเลมแล้วนะครับ ทั้งตัวธรรมดาทั้งมาสเลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยรอบหน้าแบ็คไวท์มาเนี่ยผมไม่พลาดแน่นอน full team นะครับ ส่วนหนังสือที่ เอ้าไม่ได้วะเนี่ย ส่วนหนังสือที่เป็นส่วนเกินมานะครับ ก็นั่นแหละ เอาไปทำอย่างอื่นนะฮะ ผมอาจจะไปแลกเทพเล่นอีกตัวหนึ่ง จริงๆ มีอยู่ตัวหนึ่งที่ผมอยากจะเล่นด้วยก็จะเป็น อ่า อาซูสผู้กำเนิดอยากเล่นนะครับ อยากใช้เพราะแม่งถึกจริงนะฮะ เก่งด้วยนะครับ พี วี พี โคตรโคตรเก่งอ่ะ อืม ตัวนี้ พี วี พี ดีมาก ไปครับ เรียบร้อย ไม่กลัวครับ ชนะ ไปต่อนะฮะ ไปต่อ เอาสิ ลองดูไม่เสียหายนะ จริงๆแล้วยังไม่ควรเล่นด่านนี้นะ เผื่อเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดเราตายขึ้นมา เอาด่านนี้ก่อนดีกว่า เผื่อเผื่อ เล่นก็ต้องดูก่อนนะครับ ใจเย็นๆ มา ลงเสา เป้าหมายก็คือนั่นแหละ ที่ผมบอก ยุกซี่โอ้ปลอมตัวต้องปลอมเป็นซับป่วนอยู่วะใช่ไหม จัดสิครับรออะไรอ่ะ เฮ้ยโดนเป็นชุดเลยวะใจเย็นๆเพื่อนโอ้โห มาถึงก็จะเปิดกันเลยเหรอ มาถึงก็เปิดกันเลยใจเย็นๆดีโอ้ มาครับพลังป้องกันสูงขึ้นนะฮะ ทาปูเลเล่ เรียบร้อย ตะลุมพุก ชนะนะ ไม่ได้ยากขนาดนี้ เยี่ยม นะเราก็จะได้หนันได้สบายศัตรูในพลังมันจะสูงสุดแค่เก้าล้านเก้าแสนกว่าๆนะแล้วก็เต็มที่ก็ประมาณล้านต้นๆเพราะนั้นเราก็ค่อนข้างได้เปรียบอยู่ เยี่ยม เฮ้ยผมเล่นมาสามด่านแล้วนะ มาเหอะ เศษบัตรแฟร์ชุดสุดท้ายอือ หรือว่ามันจะโผล่ที่ร้อยแปดสิบวะ มาลุ้นกันดีกว่า ลุ้นลุ้นลุ้นเลยนะครับผมต้องการอีกชุดหนึ่งตอนนี้ผมมีหนึ่งชุด ถ้าได้มาอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นสองชุด ใช่ไหม ผมน่าจะเข้าใจถูกนะว่าผมไม่ได้แลกมานานมากแล้วผมเคยแลกครั้งสุดท้ายก็ตอนที่ เล่น ไอ ดี เก่ามามากประมาณ ไอ ดี เจ็ดร้อยกว่า เอาครับสายฟ้า เรียบร้อยเอาเฮ้ยไม่ตายว่ะ กดผิดครับขออภัย มือลั่น อ่ะโอเคชนะนะสบาย เรียบร้อยนะ ตามตำรา จัดไปครับทีมสอง มาลุย อ้าว เรียบร้อย เรียบร้อยดิรออะไรอ่ะ เอ้ยมันเป็นแฟรี่ลืม ลืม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  เล่นอยู่ก็ลืมได้ ธาตุดินเรียบร้อยครับ ไฟฟ้าแพ้ดิน ยิงเรียบร้อย ต่อมาทีมสุดท้าย คิดซะว่าเล่นผ่านด่านแล้วกันแม่งมีสิบห้าเว็บอะ สิบห้าด่านย่อย เรียบร้อย อินโนวาเนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะ แม่งโหดจริง ยังไม่มีใครล้มอินโนวาเมตาได้นะเหมือนผมพูดถึงลักษณะเคสแบบสายฟรีนะ พวกหมาดาบมาโลมุกิเนน่าไม่นับนะครับนั่นมันสายเติมเฮ้ยไม่ได้จริงเหรอเนี่ย มันอยู่ชั้นที่เท่าไหร่วะจำไม่ได้วะ อย่าบอกนะไปร้อยเก้าเลยอะไกลไปเปล่า ต้องกดเพชรแล้วล่ะดูทรงแล้ว ประเด็นคือแม่งคิดอ่ะด่านละห้าร้อยอ่ะ <laughs> คิดโคตรแพง แล้วประเด็นคือ โอ้โห เอาไงดีวะ เพชรก็ไม่ค่อยจะมี สงสัยรอบนี้จะฟาร์มปั๊มแซดได้ไม่น่าจะเกิน หกพัน ห้าพัน หกพัน ชิ้น หลักหมื่นน่าจะคงไม่ได้เพราะว่าเพชรหมดพอดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น อือหือ ฟรีซ เรียบร้อย แค่นี้เหรอเพื่อน ทำได้แค่นี้เหรอ ฟรีซ โอ้ไม่ฟรีซว่ะ เรียบร้อยนะผมว่าเรียบร้อยนะ มาครับ ตึงไปตึงไปเพื่อน ยิงไม่ได้เฮ้ยเบาเกิน อ่าเหลือโวเคเนียนตัวเดียวครับ ไม่มีอะไรเลยตัวนี้กากมาก เยี่ยม อ่าไปต่อนะ ไปต่อไม่รอแล้วนะฮะ ทีมสองกันเลยครับ นี่คือชั้นที่หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วนะ จริงๆมันควรจะสองร้อยตั้งนานแล้ว แต่ผมว่าลีลา บางวันก็เห็น ถ้าเท่าที่ดูทุกคนก็จะเห็นว่าผมชอบกดกวาดล้างซะมากกว่า อย่าทำตามนะจ๊ะน้องๆหนูๆ พอถึงเวลากิจมาแล้วไม่มีของเซ็งมากอย่างผมเนี่ย แต่ไม่ยอมแพ้หรอก อย่างน้อยก็แลกได้ชุดหนึ่ง แต่ถ้าทำได้สองชุดก็จะดีมาก เราจะได้ไม่ต้องรอไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมผิดคิวนะ รอบเนี้ย เหมือนจะผิดคิวไปหน่อย โอเคเรียบร้อย ตุย ไม่น่าจะรอด เรียบร้อยนะครับ ตุยไปหนึ่งนะ โอเคแลกกันนะครับ อืม ดีมาก กลัวปะล่ะ ได้ข่าวว่าถึกเหรอ ถึกแล้วไงอ่ะ ฮะ ถึกแล้วไง ถึกแล้วชนะไม่ได้เหรอ ร่างทองกูมาแล้วเพื่อน ความจริงปรากฏขึ้นแล้วเพื่อน เรียบร้อยแล้วครับเพื่อน ยิงลำแสงเข้าไป ให้เลือดมันเต็ม ให้เลือดมันสูบฉีด แล้วก็ทืบไป ชนะ เห็นไหม สบาย ด่านถัดไปครับ ใครวะเนี่ย เอาละ ท่องยุทธภพกันเถอะ ชั้นที่หนึ่งร้อยแปดสิบ หวังว่ามันจะ drop นะ โอเค นี่ ฟู ขึ้นมาเลยครับ โอเค ยอดเยี่ยม ชนะได้ไหม มาเหอะบัตรแฟร์ ขอ เฮ้ย โอ้โห ไม่ได้ว่ะ โอ้โห แล้วไม่ไปโผล่ตรงไหนวะเนี่ย บัตรแฟร์ ดูก็ไม่ได้ด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อาจจะต้องมีการกดเพชรกันนะครับ ดูทรงแล้ว อ่ะ กดแม่บ้าน Pokémon กันเลยดีกว่านะครับ ก็ฟาร์มหาไปแม่บ้าน Pokémon Pokémon อ่ะ ไปครับ ลุยต่อได้เลย โอเค รับได้นะ รับได้ทุกอย่าง โอเค ตามนี้นะครับ พวกอันนี้ก็กด อ้าว เล่นได้เลยเหรอ สบายเกินไปไหม ตอนนี้ สามสิบสาม แล้ว เดี๋ยวไปลงข้ามเซิร์ฟสักหน่อยแล้วกัน ก็เล่นในโหมดที่มันสำคัญสำคัญไปก่อนแล้วกันนะ ไปลุยครับตรงนี้ Reset Feature อ่ะ ลุยได้ตามปกติ บัตรแฟชั่น นี่ดีจริงๆ อือหือ แลกให้หมดนะฮะ ทั้งบัตรแฟร์ทั้งอะไรแลกให้ให้หมด <laughs> มาละนะครับตรงนี้ ต่อไป โอเค ไม่มีละ สี่พันแปดร้อย เน้นๆนะครับ กดไปเลยนะ ไม่มีอะไร ไอ้พวกนี้มันเล่นได้ เล่นต่อเนื่องได้นะครับ แล้วแต่เรา วันนี้ไม่ได้อัพพลังอะไรนะครับ เรามาเน้นแลกของกันนะครับ แบบชิวๆ ข้ามส่งข้ามเซิร์ฟก็เดี๋ยวค่อยลงนะครับ ดี ลงข้ามเซิร์ฟด้วยก็จะดีมากนะ <laughs> จัดไปครับตรงนี้ รับไปเลย นิดๆหน่อยๆ นี่กดได้ไม่มีอะไรครับ Power จัดไปนะ จัดไปนะ ห้าร้อยเพชรเลยนะครับ วันนี้ถ้าเกิดจะต้องลุย แต่ว่าผมก็ไม่เพชรไม่พอนะ เราจะซื้อปั๊มแซดเนี่ย ต้องเก็บก่อน นะ เลเวลจะหกสิบแล้ว สี่หกสี่ กระดูกลั่นเนี่ยเมื่อกี้เสียง อ่ะไป เรียบร้อย เรนจูโบคูร่างชายนี่นี่หว่า เรียบร้อย เดี๋ยวไปลงข้ามเซิร์ฟดีกว่า สำคัญสุดๆ อ่ะอันนี้เล่นให้ดูชั่วคราวชั่วคราว เนี่ยอันนี้ก็เล่นเกือบหมดทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวไปฟาร์มเล่นเอานะฮะตรงนั้น อ่า ในส่วนของ ตัวละครนะฮะ เดี๋ยวผมจะเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้ค่อยอัพพลังก็ได้ ไม่ได้ไม่ซีเรียสอะไร กล่อง skill แบบนี้นะใช้งานได้ดีนะครับ อ่ะก็ข้ามเซิร์ฟนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องเล่นอยู่แล้วนะครับ ของมันจำเป็นนะ เล่นทุกวัน เล่นช่วยเหลือให้ครบทุกเกาะนะฮะ เล่นเล่นด่านหลักก่อนนะ แล้วก็ช่วยเหลือห้าครั้ง นะครับ อันนี้สบาย แต่ตูยิงเลย แมตช์แรก รออะไรก่อน โอเค เรียบร้อยครับ ยิงรัวๆ อ้าว ไม่ยิง โอเค ได้อยู่ ดีเลยนิดนึง น่าจะเป็นเพราะอินเทอร์เน็ตหรือสัญญาณไม่ค่อยดี เพราะมันเป็นกิจกรรม real time ไง มันเล่นร่วมกันจากหลากหลายพื้นที่นะครับ โอเค นี่ก็วิ่งวิ่งสบายเลยดิ วิ่งสบายหิวลั่น เรียบร้อย ชนะด้วย สบายเลย แต่นี้ก็ลงได้เลย สบายๆนะครับ ชิวๆ โอ้ปวดแขนปวดขามาเมื่อยไป ตอนนี้ สามสิบแปดละ อ่ะ โอเค ปากเข้าไปครับ ยอดเยี่ยม ผมก็จะเล่นคร่าวๆนะครับ ว่าเล่นทำอะไรบ้าง แต่ว่าสาระสำคัญของเราเนี่ย จะอยู่ที่ ช่วงท้ายของเราครับ ท้ายคลิป เดี๋ยวก็เล่นให้จบนะตรงนี้ มีอะไรให้ทำเยอะแยะอยู่นะครับ อ่ะ อย่าลืมมาเล่นกันนี้ก็ลงให้ดูคร่าวๆเฉยๆ คราวนี้เนี่ยนะครับ ไอ้ตรง กิจตรงนี้เหรอ อ่ะ เดี๋ยวค่อยมา มาเล่นกันก็ได้ตรงนี้ ค่อยว่ากัน อ่า ในส่วนของพลังกายนะ เราก็จะใช้พลังกาย ในการฟาร์มอันนี้แล้วกันนะครับ หกสามสิบแปด พอดีเป๊ะ โอเค เราก็จะได้ quest ตรงนี้ครบพอดี นี่ก็ร้อยห้าสิบแล้ว จบแค่นี้ อ่า ต่อมานะครับ จริงๆเนี่ยเพชรเนี่ยเราก็อยากจะมาลงตรงถุงรางวัลเหมือนกันนะฮะ มันต้อง แต่มันใช้แค่ สามพัน นี้ก็ไม่ได้เยอะมากถูกป่ะ แล้วเลยก็ไปรี ไปรีเอา เดี๋ยวผมจะไปเล่นเสาท้องฟ้าต่อนะครับ เสาท้องฟ้าที่เราจะต้องลุยกัน เนี่ย เสาท้องฟ้าไปลงต่อ เดี๋ยวผมจะรี รอบหนึ่งเนี่ยมันจะเสียประมาณ ห้าร้อย เพชร ก็เล่นต่อได้อีกห้าเกมถ้าจำไม่ผิดนะครับ จะไปรีต่อ มันจะมีอยู่ด่านหนึ่งที่มันจะให้ชุดแฟร์อีกนะฮะ เพราะว่าชุดแฟร์เนี่ย เรามีอยู่แค่ หนึ่งชุดนะครับ เราขายกางเกง เดี๋ยวมันจะได้กางเกงอีกชุดหนึ่ง ไม่ด่าน หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบไปแหละ เพราะนั้นเดี๋ยวผมจะแลกหนังสือไว้ก่อน ผมไม่ได้เสียดายนะว่าผมจะได้มีชุดแฟชั่นไม่มี ผมสนใจหนังสือมากกว่า เรามีเทพเจ๋งสุดละ อ่ะ เราแลกหนังสือเลยละกัน คุ้ม อ่ะ ผมจะเหลือกางเกงเดี๋ยวผมจะใช้เพชรส่วนที่เหลือเนี่ยแหละ ลุยนะฮะ ตรงนี้ ก็แลกตรงนี้เสร็จปุ๊บ หนังสือตอนนี้ผมมีอยู่ ก็ หกร้อยกว่านะ ก็ไม่ ไม่น้อยอ่ะนะฮะ ตรงนี้ เดี๋ยวไปเล่นเสาน้องฟ้าต่อ แล้วก็มาฟาร์มต่อก็ได้อีกหนึ่งร้อยหกสิบใช่ไหม มันก็จะเป็นเท่าไหร่วะ หนึ่งร้อยหกสิบ ก็จะเป็น แปดร้อยสี่สิบสาม ก็ถือว่าเยอะนะ พอ แปดร้อยสี่สิบสาม เสร็จเนี่ย สิ้นเดือนผมได้อีกนะครับ แปดร้อยสี่สิบสาม แปดร้อยสี่สิบสาม บวกหนึ่งร้อยหกสิบอีก แปดสี่สาม เก้าศูนย์สาม หนึ่งพัน หนึ่งพัน กับอีกสามชิ้นพอดีนะครับ สิ้นเดือนเราจะมีหนังสือพันกับอีกสามชิ้นพอดีนะครับ ถือว่าคุ้มนะฮะ แล้วก็ รางวัลใช้เพชรเนาะ ก็อย่างที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ ถ้าเราจะใช้เพชรคุ้มๆก็นี่แหละ ก็มาซื้อถุงรางวัลตรงนี้ ก็แนะนำให้ซื้อปั๊มแซดก่อนนะครับ สำคัญมาก ถามว่าอย่างอื่นสำคัญไหมก็สำคัญ แต่ว่าณ ไอ ดี ของผมตอนนี้นะ ปั๊มแซดสำคัญสุด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาซื้อปั๊มแซดกันนะฮะ ก็จะซื้อได้อยู่ที่ ซื้อได้แค่หนึ่งครั้งอะครับ เดี๋ยวผมซื้อก่อนแล้วกัน ห้าพัน คุ้มนะฮะ ห้าพัน นี่โหดจัด ผมบอกกันเลยว่าคุ้มนะครับ ก็เดี๋ยวซื้อไปนะฮะ ตรงนี้ ก็จะเหลือพันกว่า ถ้าอย่างผมบอกก็ หนึ่งพันแปดร้อย นะฮะ เดี๋ยวเราไปรีสอนท้องฟ้าเล่นกันต่อ เพื่อจะเอาชิ้นส่วนชุดแฟชั่น แล้วก็มาแลกหนังสือต่อ เราก็จะมีหนังสือครบพันกับอีกสามหน่วยพอดีนะครับ อ่าโอเค ก็ประมาณนี้ครับ ก่อนจะจากกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ